เบื้องหลังการย้ายทีมของอาชาวินจากรัสเซีย สู่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเนี่ยเรียกได้ว่านี่คือมหากาพย์อย่างแท้จริงครับเดนิสบอกว่าโอ้โหมันก็ชัดเจนเลยครับพอไปคุยครั้งนั้นรู้เลยว่าเซเน็ตไม่ได้อยากขายนักเตะเลยครับพยายามจะบิดราคาให้สูงขึ้นเรื่อยๆจนเขาและบาร์เน็ตรู้เลยว่านี่เป็นภารกิจที่อาจจะเป็นไปไม่ได้ สวัสดีครับมาเจอกันกับ Gunner Story เล่าเรื่องอาร์เซนอลนะครับพูดถึงอังเดรอาชวินนี่เป็นหนึ่งในนักเตะที่แฟนๆอาร์เซนอลเราชอบที่สุดโดยเฉพาะในยุคเอมิเรตสเตเดียมนะครับด้วย character ที่ไม่เหมือนใครครับแต่กว่าที่เขาจะได้มาเป็นนักเตะในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมต้องบอกว่าเรื่องราวเบื้องหลังการย้ายทีมของอาชวินจากรัสเซียสู่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเนี่ยเรียกได้ว่านี่คือมหากาพย์อย่างแท้จริงครับใน story ข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังที่คุณเจมส์แม็กนิโคลัสเคยเขียนผ่าน The Athletic เอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยบอกว่าการย้ายทีมของอาชวินที่สุดท้ายลงเอยกันในปี สองพันเก้า กับอาร์เซนอลเนี่ยมันเหมือนกับภาพยนตร์เอาไปเขียนเป็นบทหนังได้เลยแบบนั้นแล้วกันครับเรื่องราวของอาชวินเป็นยังไงวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่าน Gunner Story นะครับจุดเริ่มต้นแรกที่มาจากการบอกเล่าของเดนิส แลชเตอร์ครับเอเย่นนักฟุตบอลชาวรัสเซียครับเขาเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวการย้ายทีมของอาชวินเกิดขึ้นในปี สองพันเจ็ด ครับระหว่างที่เขาเดินทางไปทำธุรกิจที่ประเทศกาหน้าเขาก็ได้รับโทรศัพท์สายปริศนาครับเสียงปลายสายพูดภาษาอังกฤษสำเนียงรัสเซียครับบอกว่าเราต้องการจะคุยกับคุณเรื่องอาชวินเดนิสงงสิครับเพราะอาชวินไม่ใช่นักเตะในสังกัดของเขาเลยครับแต่การติดต่อเหล่านี้ก็ยังมีมาอย่างต่อเนื่องโทรมาอีกหลายสายครับทำให้เริ่มเข้าใจได้ว่าเบื้องหลังการติดต่อเหล่านี้คือบุคคลสำคัญในรัสเซียที่มีความเกี่ยวข้องกับสโมสรเซเน็ตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กต้นสังกัดของอาชวินครับครั้งหนึ่งเดนิสไปอยู่ในกรุงมอสโกไปร่วมงานฉลองวันเกิดของเพื่อนจู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งครับเป็นคนรัสเซียเนี่ยเดินมาบอกว่าคุยได้ไหมเจ้านายอยากจะคุยด้วยแหมมาทรงมาเฟียเลยอะไรครับอยากคุยธุรกิจด้วยซึ่งธุรกิจตอนนั้นเนี่ยก็คือธุรกิจที่ชื่อว่าอาชวินครับเจ้านายของคนคนนั้นบอกว่าอยากจะให้เดนิสช่วยหาทีมมาซื้อตัวอาชวินเดนิสรู้สึกประหลาดใจครับแต่ว่าคนคนนั้นเล่าว่าอาชวินเบื่อละกับการค้าแข่งในรัสเซียทำทุกอย่างแล้วประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้วเลสเตอร์ก็บอกว่าโอ้ดูเหมือนว่าอาชวินจะไม่อยากเล่นให้เซเน็ตอีกต่อไปแล้วก็เชื่อว่าอาชวินเนี่ยมีความสามารถมากพอจะไปเล่นในลีกต่างแดนที่เป็นลีกใหญ่ขึ้นท้าทายขึ้นกว่าเดิมได้แต่ปัญหาก็คือตอนนั้นอย่างที่บอกไปครับเดนิสไม่ใช่เอเย่นของอาชาวินและอาชาวินมีเอเย่นอยู่แล้วครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นจากคนที่มาติดต่อเลสเตอร์คือต้องการให้เลสเตอร์เนี่ยหาสโมสรที่สนใจครับแล้วเสนอต่อกับเอเย่นของอาชาวินเขาก็พยายามทำตามนั้นครับก็เลยไปพบกับเอเย่นชาวอังกฤษอย่างโจนาธานบาร์เน็ตซึ่งก็มีเครือข่ายในอังกฤษที่จะช่วยได้รวมถึงเอเย่นคนอื่นเพื่อหาความสนใจในตลาดเกี่ยวกับอาชาวินครับแต่เมื่อมานั่งคุยกับเอเย่นของอาชาวินทีไรครับเอเย่นของนักเตะก็บอกว่านักเตะไม่ได้อยากย้ายจากรัสเซียนะเดนิสก็งงครับเพราะว่าอ้าวนี่มาช่วยการย้ายทีมเกิดขึ้นนะครับทีนี้ผ่านไป ไม่กี่เดือนต่อมาเดนิสก็พยายามลืมเรื่องดังกล่าวเลยครับก็ยังมีสายโทรศัพท์โทรมาอีกครับเป็นเสียงของคนรัสเซียอีกบอกว่าเฮ้ยมีข้อเสนออะไรเกี่ยวกับอาชวินไหมอืมแล้วก็มีความพยายามที่จะย้ายทีมเกิดขึ้นหรือเปล่าแลสเตอร์ก็บอกเฮ้ยไม่นะเขาเสนอไปที่เอเย่นของอาชวินตั้งหลายครั้งแล้วแล้วเอเย่นก็บอกเองว่านักเตะไม่ได้อยากไปไหนแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีแต่การพูดถึงเรื่องอาชวินจนเขาทำอย่างอื่นแทบจะไม่ได้เลยซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยแลสเตอร์ก็บอกคนที่โทรมาเขาเลยว่าถ้าอาชวินอยากย้ายจริงอาชวินต้องโทรมาในครึ่งชั่วโมงจากนั้นอาชวินโทรมาเลยแล้วบอกว่าตัวเขาเองอยากจะเล่นในลีกต่างประเทศสามารถทำอะไรได้บ้างเดนิสก็บอกว่าเอ้ยเขาพร้อมทำงานกับนักเตะนะแต่ขอให้ชัดเจนเรื่องความสัมพันธ์กับเอเย่นก่อนและหลังจากนั้นเขาก็เลยได้รับมอบอำนาจครับอย่างเป็นทางการให้สามารถเจรจาย้ายทีมอาชวินในทวีปยุโรปได้นะจากตัวนักเตะนะแต่เรื่องนี้ไม่ง่ายครับเพราะเซเน็ตต้นสังกัดของนักเตะเนี่ยคือสโมสรที่วลาดิเมียร์ปูตินครับผู้นำประเทศรัสเซียเนี่ยชื่นชอบและอาชวินคือนักเตะคนโปรดของเขาเลยครับนอกเหนือจากนั้นครับเซเน็ตยังเป็นของกาสพรอมครับบริษัทที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียที่โอ้โหมีรายได้สูงสุดด้วยแล้วก็มีการสนับสนุนทางการเงินและบริษัทนี้เนี่ยได้รับการควบคุมโดยรัฐบาลของรัสเซียตั้งแต่ช่วงต้นยุค สองพัน เป็นต้นมาและระหว่างนั้นผู้บริหารกาสพรอมเนี่ยก็มีโทรหาเดนิสครับว่าต้องการให้นักเตะอยู่ในรัสเซียต่อไปนะนั่นนั่นเป็นจุดที่มันพอจะเห็นภาพได้ชัดเจนโอ้โหดีลนี้มันมีความซับซ้อนในแง่ของคนใหญ่คนโตในรัสเซียด้วยที่อยากจะเห็นนักเตะที่ดีที่สุดณเวลานั้นอยู่ในประเทศต่อไปแต่สิ่งที่ชัดเจนเลยคือเดนิสตั้งปณิธานเลยครับว่าเขาอยากจะพานักเตะคนนี้ไปเล่นในทวีปยุโรปประเทศอื่นนอกจากรัสเซียให้ได้ทีนี้ข้ามมาครับในเดือนมีนาคมปี สองพันแปด เดนิสก็อยู่ที่ฝรั่งเศสครับเพื่อดูการแข่งขันในเกมที่เซเนตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนี่ยที่มีอาชวินนะครับลงเล่นเกมยูฟ่าคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเจอกับมักเซยและเขาก็รู้ดีว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมีอาร์แซนเวนเกอร์ผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเข้ามาคุมทีมจริงๆเวนเกอร์ไม่ได้ตั้งใจมาดูอาชวินนะครับเวนเกอร์มาดูซาเมียนาสรีกองกลางตัวรุกดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีของมักเซยที่หลังจากนั้นในซัมเมอร์ปีเดียวกันเนี่ยเวนเกอร์ก็ดึงตัวมาเล่นในเอมิเรตสเตเดียมได้สำเร็จเกมนั้นเซเนตตามหลังอยู่ศูนย์ประตูต่อสามผ่านไป ห้าสิบห้า นาทีครับเดนิสก็ไปแนะนำตัวกับเวนเกอร์แล้วก็บอกว่าเฮ้ยคิดยังไงกับเบอร์สิบของเซเนตที่ชื่อว่าอาชาวินบ้างเวนเกอร์ตอบกลับว่าโอ้เบอร์สิบคนนี้คือผู้เล่นที่ดีที่สุดในสนามเลยเดนิสบอกว่าถ้าเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในสนามทำไมต้นสังกัดของเขาทีมที่เขาอยู่เนี่ยตามหลังทั้งสามลูกล่ะเวนเกอร์บอกเขารู้ว่าเขาพูดอะไรเขารู้ว่าเขาเห็นอะไรครับเดนิสก็เลยถามกลับว่าสนใจนักเตะคนนี้ไหมซึ่งเขาเชื่อว่าภาษากายณเวลานั้นเขาเห็นเลยว่าเวนเกอร์ชอบอาชาวินแล้วจริงๆซึ่งครึ่งหลังเนี่ยอาชาวินยิงประตูสุดสวยเลยและเขาบอกเขาจำได้เลยว่าปฏิกิริยาของเวนเกอร์เนี่ยมีความสุขมากและเขาเข้าใจทันทีเลยว่าเวนเกอร์ชอบนักเตะรายนี้แหละหลังจากนั้นเดนิสกับเวนเกอร์ติดต่อกันเรื่อยๆครับในขณะที่เซเนตลงเล่นในเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าคัพกับเรนเจอร์ที่เซเนตชนะสองต่อศูนย์นะเตะกันที่เอดัสสเตเดียมใน เมืองแมนเชสเตอร์นะครับซึ่งสิ่งที่มันชัดเจนเลยมันมีข้อตกลงกันจากเซเน็ตเลยว่าจะมีข้อตกลงใดๆนะจนกว่าจะจบศึกยูโร สองพันแปด ที่ออสเตรียและสวิตเซอร์แลนด์เป็นเจ้าภาพแต่ว่าอาชาวินเข้าใจว่าเขาเนี่ยเมื่อจบทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันแปด ที่ไปช่วยชาติก่อนนะเซเน็ตจะโอเคพร้อมที่จะสามารถปล่อยตัวเขาออกไปอาชาวินสุดยอดมากครับในยูโร สองพันแปด ถ้าจำกันได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยโดยเฉพาะในรอบแปดทีมสุดท้ายที่ชนะเนเธอร์แลนด์ สามต่อหนึ่ง ผลงานยอดเยี่ยมเหลือเกินอยู่บนหน้าสื่อมากมายโดยการโชว์ผลงานทำประตูด้วยครับพาทีมชนะเนเธอร์แลนด์ที่เป็นหนึ่งในทีมเต็งหลังจากนั้นมีแต่ความสนใจเกิดขึ้นครับเดนิสก็เลยพยายามเร่งการย้ายทีมให้เร็วขึ้นครับเพราะรู้ดีว่าเวนเกอร์ชอบแหละแล้วเห็นฟอร์มนักเตะดีขนาดนี้โทรหาเวนเกอร์เลยครับเวนเกอร์บอกโอ้เด็กคนนี้ไม่เหมาะกับเราแล้วเดนิสงงมากเลยไม่เหมาะยังไงฟอร์มก็ดีขนาดนี้ถูกไหมฮะเวนเกอร์รู้เลยว่าหลังจากฟอร์มแบบนี้ในทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างศึกยูโรเนี่ยสโมสรใหญ่หลายทีมจะตามจีบครับแล้วเวนเกอร์ก็บอกโอ้ทีมยังต้องจ่ายค่าสนามเอเวอเรสต์สเตเดียมอยู่เลยพอหลายทีมตามจีบราคาก็ต้องสูงขึ้นโอกาสเซ็นสัญญาก็ยากขึ้นหลังจากนั้นอาร์เซนอลสนใจนะเออคิดว่าถ้าถ้าซื้อได้ในราคาที่มันเหมาะสมแบบนั้นแล้วเวนเกอร์อยู่ที่เวียนนาครับห่างจากโรงแรมที่ทีมรัสเซียพักเนี่ยไม่เยอะเลยเดนิสก็เลยชวนเวนเกอร์มาเจออาชาวินแต่เวนเกอร์บอกมันไม่เหมาะนะถ้าจะมาอยู่ๆมาเจอกันเนี่ยแม้ว่าเขาจะชื่นชมในตัวนักเตะนะสิ่งที่มันเห็นเลยก็คือเวนเกอร์อ่านขาดครับเลสเตอร์ยังบอกเองเลยว่าโอ้โหเวนเกอร์เหมือนเห็นอนาคตเลยครับเพราะว่าไม่นานหลังจากนั้นเขาได้รับโทรศัพท์จากสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนาแต่การเจรจากับโอกาสที่นักเตะจะได้ไปเล่นในถิ่นคัมป์นูจบลงอย่างรวดเร็วครับเพราะว่ามีสายโทรศัพท์แจ้งว่าข้อเสนอถูกปฏิเสธครับเดนิสบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินว่าบาร์เซโลนาสนใจมีถามกลับว่าทำไมบาร์เซโลนาไม่โทรหาเขาเองแต่ว่ามันเป็นนโยบายของบาร์เซโลนาที่จะไม่ติดต่อผ่านเอเย่นต์ครับและจะต้องได้รับการอนุญาตจากต้นสังกัดนักเตะโดยตรงเท่านั้นซึ่งเดนิสบอกว่าโอ้โหคุณไม่เข้าใจวิธีคิดของรัสเซียหรอกคุณไปคุยโดยตรงกับนักเตะดีที่สุดคุณโดนปฏิเสธอยู่แล้วตัวแทนของบาร์เซโลนาส่งข้อเสนอที่เป็นลายลักษณ์อักษรให้เซเนตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กณเวลานั้นครับราคา ยี่สิบห้า ล้านยูโรแต่เซเนตตอบกลับว่าโอเคได้ ยี่สิบห้า ล้านยูโรงั้นเราขอเลโอเนลเมสซี่ในราคา สามสิบ ล้านยูโรครับ <laughs> เดนิสบอกว่าเนี่ยคุณเห็นไหมคุณถึงต้องมาคุยเอเย่นอย่างผมเพราะถ้าคุณคุยเองมันเป็นไปไม่ได้ทีมจากรัสเซียพร้อมที่จะปฏิเสธข้อเสนอในทันทีข้อสำคัญคือต้องไปอธิบายอาชาวินครับเจ้าตัวผิดหวังสุดๆเลยครับเขาบอกว่าตอนที่เขาแจ้งกับอาชาวินโอ้โหนักเตะหยุดพูดเลยครับนั่งนิ่งนิ่งเงียบจนเหมือนกับมัมมี่เลยครับแล้วเขาก็เลยปลอบใจว่าเฮ้ยโฟกัสที่ทัวร์นาเมนต์ยูโรต่อไปนะไอ้ส่วนเรื่องการให้ทีมเขาจะทำหน้าที่ของเขาเองบาร์เซโลนาจบไปครับสโมสรถัดมาที่ลองเจรจาคือคู่อริเบอร์หนึ่งของอาร์เซนอลอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเพราะโจนาธานบาร์เน็ตถ้า เราทราบกันดีเนี่ยเขาเป็นเอเย่นอย่างแกเรตเบลด้วยนะครับ คือเขามี connection ที่ดีกับท็อตแนมฮอสเปอร์ว่าแกง่ายๆแดเนียลเลวีประธานสโมสรสเปอร์ก็เลยมอบหมายให้บาร์เน็ตเนี่ยเจรจาอาชาวิน บาร์เน็ตคุยกับเดนิสครับ แล้วบินไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กด้วยกัน เพื่อจะไปคุยกับอเล็กซานเดอร์ยูคอฟประธานสโมสรเซเน็ตแต่การเจรจาไม่คืบหน้าครับบาร์เน็ตก็เลยตั้งคำถามว่าอย่างเงี้ยเซเน็ตอยากจะขายจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าแค่เล่นเกมเดนิสบอกว่าโอ้โหมันก็ชัดเจนเลยครับพอไปคุยครั้งนั้นรู้เลยว่าเซเน็ตไม่ได้อยากขายนักเตะเลยครับพยายามจะบิดราคาให้สูงขึ้นเรื่อยๆ จนเขาและบาร์เน็ตรู้เลยว่านี่เป็นภารกิจที่อาจจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นชื่อหนังคือ Mission Impossible อะครับ หลังจากนั้นมันก็เลยมีจุดแตกหักเกิดขึ้นครับ ด้วยการที่เซเน็ตคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพใช่ไหมครับ ก็คือเหมือนยูโรปาลีกยุคนี้เขาจะต้องเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรายการยูฟ่าซูเปอร์คัพในช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่โมนาโก หลังเกมนั้นมีข้อตกลงคุยกันว่า ตัวแทนจากฝั่งสเปอร์ ตัวแทนจากฝั่งเซเน็ตจะนัดพบกันที่โรงแรมในโมนาโก เพื่อหารือเรื่องการซื้อขาย และเป็นช่วงเวลาแค่ สามสี่ วันก่อนที่ตลาดซัมเมอร์ปีนั้นจะปิด เดนิสเล่าว่าเขานั่งอยู่กับอาชาวิน และก็ตัวแทนจากฝั่งสเปอร์ แต่ตัวแทนจากฝั่งเซเน็ตไม่ยอมมาครับ เดนิสนั่งกับอาชาวินที่โรงแรมในมอนติคาร์โลครับแล้วก็มีความหวังที่อยากจะย้าย แต่สุดท้ายมันก็เมื่อเวลาผ่านไประหว่างนั่งรอก็รู้ดีว่าโอกาสย้ายทีมมันก็เริ่มจางหายไป เดนิสรู้แล้วว่าถ้านักเตะอยากจะย้ายจริงต้องเปลี่ยนวิธีการในการที่จะย้าย คุณอาจจะใจดีเกินไปครับเดนิสใช้วิธีการแบบเอเย่นเลยครับ บอกว่าโทรไปหาสื่อแต่ละสื่อเพื่อจะบอกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างแรกเขาพยายามโทรหาสื่อรัสเซีย โอ้โห แต่มันไม่เป็นผลอยู่แล้วนะครับ ในประเทศรัสเซีย โทรไปหาสื่อไหนก็ไม่มีใครกล้าเล่นข่าวแล้วครับ เขาก็เลยโทรหาสื่ออังกฤษครับ Sky Sport Telegraph Daily Mail หัวข้อของข่าวสื่ออังกฤษชอบเลยครับ ในเชิงที่ว่าเซเน็ตกักขังอาชาวิน ไม่ยอมจะปล่อยนักเตะทั้งที่นักเตะต้องการจะย้าย อาชาวินถูกอ้างคำพูดใน Telegraph อ้างว่าสัมภาษณ์อาชาวินว่าราคาที่เซเน็ตตั้งไว้ทำให้ทุกคนกลัวกันหมด มีแค่สเปอร์ที่กล้าต่อรอง แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้า ความต้องการย้ายทีมของผมยังชัดเจนเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ นอกจากหวังปาฏิหาริย์เขาเข้าใจดีว่าถ้าไม่ย้ายตอนนี้ก็คงไม่มีโอกาสแล้ว เขาหวังว่าสักวันหนึ่งบอร์ดบริหารเซเน็ตจะตื่นขึ้นมา แล้วก็มีอารมณ์ดี แล้วรู้สึกว่าเอ้ยปล่อยอาชวินได้แล้วแบบนั้น โอ้โห ใช้สื่อเป็นเครื่องมือนะครับ แต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น สื่อรายงานออกมาเซเน็ตตอบโต้ผ่านเฮดโค้ชอย่างดิกอัดโอคาดทันที ดิกอัดโอคาดพูดว่าเขามั่นใจเลยว่าสเปอร์จะกลับมาพร้อมข้อเสนอที่เหมาะสมกว่าอีกครั้งสำหรับอาชวิน การเจรจายังมีเวลาที่คุยกันได้ครับเซเน็ตทำทุกอย่างที่ถูกต้องแล้ว บทสัมภาษณ์เหมือนจะยืดหยุ่นนะคุยกันได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมีการเปิดเผยว่าเซเน็ตโกรธมากครับและเดนิสโดนโทรหาทุก สอง ชั่วโมงว่าเกิดอะไรขึ้น คิดจะมาทำอะไรแบบนี้กับเซเน็ตได้ยังไงเดนิสโดนกดดันอย่างหนักครับแต่เขาไม่ได้กลัว และเขาสาบานต่อหน้าครอบครัวเขาแล้วเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้นักเตะคนนี้ได้ย้ายทีมมันเหมือนกลายเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ที่เขาอยากทำไม่เป็นไปได้ ตอนนั้นดูจะมืดแปดด้านนะครับบาร์เซโลนาก็แล้วท็อตแนมฮอสเปอร์ก็แล้ว และดูจะมีความบาดหมางกันจากเรื่องที่ว่าไปใช้สื่อเหมือนเป็นการโจมตี เซเน็ตด้วย แต่แล้วในช่วงเวลาหนึ่งอยู่ๆก็มีเรื่องความเชื่อมโยงเกี่ยวกับนามสกุลของเดนิสครับนั่นก็คือแลชเตอร์ที่ทำให้ดีลนี้เจอจุดเปลี่ยนครับอยู่ๆระหว่างที่เขาไปพักร้อนครับที่ฮาวายเขาไปหยิบนิตยสารเกี่ยวกับรถยนต์ขึ้นมาอ่านครับแล้วเขาก็ไปสะดุดกับโฆษณาโชว์รูมรถยนต์ในสหราชอาณาจักรที่มีชื่อตัวแทนเหมือนกับนามสกุลของเขาคือแลชเตอร์เขาบอกมันเป็นนามสกุลที่หายากมากนะครับเดนิสก็รู้สึกประหลาดใจครับเพราะเขาเชื่อมาตลอดว่าคุณปู่ของเขาเนี่ยที่ชื่อว่าแอรอนแรชเตอร์เนี่ยคือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากครอบครัวหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเขาก็เลยเก็บนิตยสารเล่มนั้นไว้ครับแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากแค่คิดรู้สึกว่าเป็นความบังเอิญนะครับแต่ไม่นานหลังจากนั้นเดนิสเดินทางไปที่ลอนดอนเขาได้รับโทรศัพท์จากบาร์เน็ตเอเย่นนี่เคยร่วมงานกับดิวสเปอร์นะครับบาร์เน็ตถามเดนิสว่ามีญาติในอังกฤษหรือเปล่าเดนิสบอกว่าไม่นะบาร์เน็ตแจ้งกลับมาว่าครอบครัวที่มีนามสกุลแลชเตอร์กำลังตามหาตัวเดนิสอยู่ปรากฏว่ามีคนชื่อโจแลชเตอร์ครับเป็นแฟนบอลทีมเซาท์เอนด์ยูไนเต็ดซึ่งก็ชอบฟุตบอลนะครับได้เห็นชื่อของเดนิสในข่าวการย้ายทีมอาชาวินเขาติดตามข่าวฟุตบอลนะครับแล้วก็รู้สึกประหลาดใจเหมือนเดนิสเนี่ยแหละว่าเฮ้ยมีคนนามสกุลเดียวกันเหรอแล้วโจแลชเตอร์เนี่ยมีลูกพี่ลูกน้องชื่อว่าแดเนียลเป็นเจ้าของโชว์รูมรถยนต์ที่เดนิสเห็นในนิตยสารนั่นแหละครับซึ่งก็เลยใช้เครือข่ายเหล่านี้พยายามตามหาตัวเดนิสเพราะคิดว่าอาจจะมีอะไรเชื่อมโยงกันแล้วสุดท้ายก็เลยได้นัดเจอกันที่สำนักงานออฟฟิศของบาร์เน็ตนั่นแหละครับเดนิสเลสแลชเตอร์ได้คุยกับแดเนียลแลชเตอร์แล้วก็เล่าเรื่องนิตยสารที่เขาเจอคุยกันนานเลยครับแล้วก็พบว่าเรื่องราวในอดีตเนี่ยทั้งสองตระกูลของพวกเขาเนี่ยเป็นญาติกันจริงๆพลัดพรากจากกันหลังสงครามโลกครั้งที่สองและที่สำคัญคือโจแลชเตอร์ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับแดเนียลแลชเตอร์ที่เป็นเจ้าของโชว์รูมรถยนต์นะครับเขาเล่นฟุตบอลและมีเพื่อนเป็นเพื่อนกับคนที่ชื่อว่าฟิลสมิธซึ่งฟิลสมิธเป็นน้องชายของจอห์นสมิธเจ้าของบริษัทเอเจนซี่ฟุตบอลชื่อดังที่ชื่อว่า First Artist จำชื่อนี้ให้ดีครับนี่คือจุดเปลี่ยนในดีลนี้ครับ First Artist เป็นบริษัทเอเจนซี่ฟุตบอลที่มีสายสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับสโมสร ในประเทศรัสเซียมานานครับและ First Artist จะเป็นกุญแจสำคัญทำให้เซเน็ตยอมเปิดโต๊ะเจรจาครับเล่าเรื่อง First Artist สักหน่อยครับเขาเป็นบริษัทเอเจนซี่ในอังกฤษครับแต่มีสายสัมพันธ์กับรัสเซียมายาวนานเป็นสิบปีไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอลอย่างเดียวแต่มาเริ่มต้นในยุค เก้าสิบ ครับที่พวกเขาได้รับความไว้วางใจเป็นตัวกลางในการโอ้โหจัดการให้ผู้นำสหภาพโซเวียตในอดีตอย่างมิเคเอล กอร์บาชอฟเนี่ยเดินทางมาที่สหราชอาณาจักรแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปเวลาสโมสรฟุตบอลรัสเซียจะดิวเนี่ยก็จะคุยกับ First Artist แทบไม่เจรจาใครเลยแต่ถ้าเป็นเจ้านี้คุยดิวสำคัญก็เกิดขึ้นมากมายยกตัวอย่างเช่นการย้ายทีมของมาร์ตินสเคอร์เทล เซนเตอร์แบ็กคนสำคัญของเซเน็ตมาอยู่กับลิเวอร์พูลหรือว่าบรานิสลาฟ อีวานโนวิชที่ย้ายจากโลโคโมทีฟมอสโกมายังเชลซีทั้งหมดนี้มาจากบริษัทเจ้านี้เป็นคนกลางในการประสานงานทั้งหมดครับนี่คือสะพานเชื่อมระหว่างฝั่งรัสเซียจากฝั่งอังกฤษและแน่นอนครับโจแลชเตอร์แนะนำให้เดนนิสแลชเตอร์รู้จักกับจอห์นสมิธจาก First Artist และเดนนิสก็เข้าใจแล้วว่าการเจรจาทีมรัสเซียจะต้องมี connection ครับเงินอย่างเดียวไม่พอทีมจากรัสเซียไม่สนใจเรื่องเงินเท่าไหร่แต่จะให้ความสัมพันธ์เรื่องสายสัมพันธ์และความน่าเชื่อถือของคู่เจรจามากกว่า First Artist ก็เลยช่วยครับช่วยแลชเตอร์ในการเจรจากับเซนิตอีกรอบสิ่งที่ดูจะเหมือนเป็น Mission Impossible ภารกิจที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้กลับมาดูมีความเป็นไปได้ครับเพราะว่า First Artist ทำให้เซเนตยอมเปิดโต๊ะเจรจากับฝั่งเดนิสและฝั่งอาชวินอีกครั้งครับแต่คราวนี้เหมือนเป็นการเจรจาจริงจังครั้งแรกโอกาสย้ายทีมจากที่เคยเป็นศูนย์มีหวังแล้วครับเงื่อนไขที่เซเนตตั้งมาคือข้อแรกพวกเขาต้องการการเจรจาครั้งนี้ให้เป็นความลับที่สุดห้ามหลุดไปบนหน้าสื่อเป็นอันขาดข้อที่สองเดนิสมีเวลาจนถึงช่วงตลาดหน้าหนาวปี สองพันเก้า เท่านั้นจากซัมเมอร์ สองพันแปด ถึงตลาดหน้าหนาวปี สองพันเก้า เท่านั้นถ้าตลาดหน้าหนาว สองพันเก้า ยังไม่สามารถหาทีมมาจ่ายตามราคาที่เซเนตตั้งไว้เซเนตปิดทุกช่องทางการเจรจาและจะไม่ให้อาชวินย้ายทีมอีกต่อไปโอ้โหหน้าตลาดเดียวนะครับจากซัมเมอร์ไปตลาดหน้าหนาวเวลาน้อยมากสองข้อสำคัญยื่นข้อเสนอเปรี้ยงมาแล้วครับทีนี้ทั้งเดนิสโจได้มีการจัดประชุมกับอาร์เซนเวนเกอร์รวมถึงเฟิร์สอาร์ติสด้วยนะครับที่สนามฝึกซ้อมของอาร์เซนอลทีนี้ก็มีการคุยทุกๆอย่างครับคุยเรื่องอื่นทั่วไปก่อน สี่สิบห้า นาทีหลังจากนั้นเข้าเรื่องครับเวนเกอร์บอกว่าบอกผมเกี่ยวกับอาชวินหน่อยสิเพราะยังชอบอยู่ฮะเดนิสก็เลยเล่าโอ้อาชวินเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมครับเวนเกอร์สวนกลับเลยแต่ตำแหน่งที่อาชวินอยู่แหมถ้าเล่นเบอร์สิบอาจจะมีเชฟฟาเบรกัสที่ทำหน้าที่ใกล้เคียงกันได้นะเดนิสตอบกลับเลยฟาเบรกัสไม่ใช่อาชวินเวนเกอร์ก็บอกว่าเฮ้ยผมเป็นโค้ชมาหลายปีแล้วแหมสงสัยผมจะไม่รู้เรื่องฟุตบอลเลยนะแม้ว่าเวนเกอร์จะเล่นมุกเหมือนจะเบรกแต่ว่าเขาก็มีความสนใจครับเพราะอาร์เซนอลเพิ่งจะเสียอเล็กซานเดอร์เคลปไปอยู่กับบาร์เซโลนาอาร์เซนอลเลยต้องการคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สร้างสรรค์เกมได้เขาก็เลยเชื่อว่านั่นแหละเวนเกอร์เลยพูดถึงเรื่องอาชวินขึ้นมาความท้าทายสำคัญคือทำยังไงเวนเกอร์และอาชวินได้เจอกันแบบเจอหน้ากันครับในจังหวะนั้นอาชวินจะมาอังกฤษแค่สองวันในเดือนธันวาคมก็คือก่อนตลาดเปิดเมื่อเข้าสู่ปีใหม่ใช่ไหมครับอาชวินจะมาถ่ายภาพถ่ายโฆษณากับไนกี้เดนิสบอกว่าเวนเกอร์พูดเลยเยี่ยมแต่ว่าเขายังมีสัญญาเซเนตการเจอกันแบบนี้มันอาจจะไม่เหมาะอาชวินก็เลยโทรหาแม็กซิมมิโตรฟานอฟครับผู้จัดการทั่วไปของเซเนตขออนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะออกเอกสารเลยว่าขอไปเจอเวนเกอร์โอ้โหผลักดันเต็มที่เพื่อจะคุยเรื่องย้ายทีมนี่แหละและก็ได้รับเอกสารอย่างเป็นทางการจากเซเนตว่าโอเคไปทำได้เขาบอกเขาก็ไปรับอาชวินไปถ่ายภาพกับไนกี้นะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยระหว่างที่ นั่งอยู่ในรถนะครับด้วยการที่เซเน็ตบอกว่าคุณห้ามเป็นข่าวนะโอ้โหอาชวินต้องแอบอยู่ในรถขยับลงไปเพื่อจะทำให้คนไม่เห็นแล้วก็ขับเข้าไปในเอมิเรตเลยนะอืมแล้วก็มีแฟนบอลอยู่แถวนั้นอีกมันก็เลยต้องมีการระมัดระวังกันเป็นพิเศษแต่สุดท้ายอาชวินกับเวนเกอร์ก็ได้เจอกันแล้วสิ่งที่เห็นก็มีการพูดคุยกันเกิดขึ้นแล้วสองคนนั้นก็ได้เดินไปด้วยกันครับเดนิสบอกว่าโอ้โหเอมิเรตสเตเดียมเป็นหนึ่งในสามที่ดีที่สุดในโลกอยู่แล้วแล้วมันน่าสนใจที่เห็นความต่างระหว่างอาชวินกับเวนเกอร์นะครับคือส่วนสูงต่างกันอ่ะเออเขาบอกเดินคู่กันซึ่งเวนเกอร์ก็คุยว่าเอ้ยอาชวินอยากเล่นตำแหน่งไหนอาชวินบอกอยากเล่นหมายเลขสิบเวนเกอร์ตอบกลับว่านั่นไม่ใช่คำตอบที่ดีเวนเกอร์ว่านักเตะที่ดีต้องเล่นได้ทุกตำแหน่งระหว่างนั้นการพูดคุยเป็นไปได้ด้วยดีครับแล้วในจังหวะเดียวกันก็มีการเจรจาเรื่องการย้ายทีมซึ่งเป็นจังหวะที่อีวานกาซิดิสเข้ามารับตำแหน่ง ซี อี โอ อย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันเก้าจากการพูดคุยครั้งนั้นเห็นชัดแล้วว่าเวนเกอร์กับอาชวินเจอจุดที่ลงตัวกันครับเดนิสบอกว่าตอนทุกอย่างดูดีแล้วครับเหลือแค่อาร์เซนอลต้องทำข้อตกลงกับเซเน็ตให้ได้ซึ่งแน่นอนว่าไม่ไม่ง่ายเพราะว่าเราเห็นมาแล้วว่าบาร์เซโลนาสเปอร์เคยเจอปัญหาเข้าสู่การเจรจาระหว่างสองสโมสรครับในตลาดหน้าหนาวปีนั้นตลาดปิดวันที่สองกุมภาพันธ์ครับเซเน็ตต้องการค่าตัวระดับสิบห้าล้านปอนด์ขึ้นไปในขณะที่เข้าสู่ช่วงสัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขายอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอสิบสองล้านปอนด์ครับแต่ก็ยังโดนปฏิเสธแล้วก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลพยายามเสนอให้เซเน็ตมาเล่นในรายการเอมิเรตคัพรายการอุ่นเครื่องก่อนเริ่มฤดูกาลเพราะว่าจะทำให้เซเน็ตได้เงินอีกประมาณ ห้าแสน ปอนด์ครับในจังหวะนั้นอาชวินเนี่ยเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่กับเซเน็ตครับที่ดูไบเป็นช่วงนี้หนาวนะครับแล้วก็มีกำหนดการจะกลับไปที่รัสเซียซึ่งจอห์นสมิธจาก First Artist เนี่ยก็ชัดเจนว่ายังไม่ต้องการให้อาชวินบินกลับรัสเซียครับเพราะถ้ากลับรัสเซียปุ๊บเขาเชื่อว่าดีลจบแล้วครับไม่มีโอกาสที่ได้เซ็นสัญญาอีกแล้วจึงวางแผนให้นักเตะเดินทางมาอังกฤษก่อนแต่ปรากฏว่าพอไปคุยอาร์เซนเวนเกอร์เซนเกอร์ไม่เห็นด้วยเพราะกลัวว่าจะถูกกดดันเรื่องค่าตัวถ้านักเตะมาอยู่ที่ลอนดอนพร้อมแล้วแบบนั้นนะครับโจเลสเตอร์ก็เลยเสนออีกหนึ่งทางออกคือให้อาชวินบินไปปารีสไปที่ฝรั่งเศสแทนใกล้ๆและอยู่ในโรงแรมที่นั่นแล้วก็มีการขอเรื่องนี้จากทางฝั่งเซเน็ตได้ชัดเจนแต่สื่ออังกฤษเก่งครับแผนดังกล่าวโดนเปิดโปงโดย Sky Sports ครับที่รายงานจากดูไบว่าอาชวินไม่เดินทางกลับรัสเซียกับเซเน็ตและกำลังมุ่งหน้าไปที่สนามบินฮีทโธรกรุงลอนดอนครับทุกคนก็รู้แล้วว่าอาชวินเตรียมจะมาที่อังกฤษใช่ไหมครับสุดท้ายอาชวินก็ต้องเดินทางมาที่อังกฤษครับแต่การเจรจายังไม่ราบรื่นครับทั้งค่าเหนื่อยและค่าตัวยังไม่ลงตัวมันก็เลยมีการเสนอให้อาชวินยอมลดค่าเหนื่อยไหมเพื่อให้ดีลลุล่วงแต่เจ้าตัวปฏิเสธเพราะเขารู้ดีว่าค่าครองชีพในลอนดอนเนี่ยสูงกว่าที่รัสเซียและเขายังจะไม่ได้เงินโบนัสก้อนโตด้วยเหมือนที่เคยได้จากเซเน็ตคือที่รัสเซียเนี่ยนอกจากค่าเหนื่อยแล้วจะมีโบนัสพิเศษเป็นเงินก้อนให้อยู่เสมอโจเลสเตอร์พยายามพูดให้อาชวินยอมรับความท้าทายนี้ถ้าคุณอยากจะเล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่ในลีกที่มากขึ้นแต่เจ้าตัวก็รู้สึกว่าเขาพยายามเต็มที่แล้วก็เลยออกจากการพูดคุยนั้นครับแต่แม้จะยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงทั้งเรื่องค่าตัวค่าเหนื่อยที่จะให้ลดลงมาอะไรแบบนั้นนะครับแต่สุดท้ายพวกเขา ที่ได้เลือกมาอังกฤษก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้มีการตัดสินใจที่ว่าจะตรวจร่างกายกับสโมสรอาร์เซนอลไปก่อนเลย แล้วก็มีการตรวจร่างกายกันหลายชั่วโมงเลยเพราะเวนเกอร์ต้องการนักเตะที่มีสภาพร่างกายดีที่สุดครับเพราะในช่วงเวลานั้นก็มีปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บอยู่ การเจรจาตรึงเครียดครับระหว่างเซเน็ตกับอาร์เซนอลทีนี้ทุกอย่างดูเหมือนจะมีทางตันครับก่อนที่ตลาดจะปิดลงจอห์นสมิธก็เลยตัดสินใจติดต่อเดวิดดีนอดีตผู้บริหารอาร์เซนอลครับให้ติดต่อไปยังอาลิเชอร์อุสมานอฟที่มี connection กับรัสเซียครับอุสมานอฟเป็นผู้ถือหุ้นคนหนึ่งของอาร์เซนอลครับอุสมานอฟก็คุยกับเดนิสก่อนว่าอาร์ชวินต้องการเล่นอาร์เซนอลจริงไหมหลังจากได้รับการยืนยันแล้วเขาบอกอ่ะเขาจะทำให้นักเตะคนนี้มาอยู่กับอาร์เซนอลให้ได้และอุสมานอฟก็ใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวกับอเล็กเซมิลเลอร์ ซี อี โอ ของกาสพรอมครับที่เป็นผู้สนับสนุนของสโมสรเซเน็ตช่วยการเจรจาราบรื่นยิ่งขึ้นยอมพูดคุยมากยิ่งกว่าเดิมในขณะที่จังหวะนั้นอาชวินยอมสละเงินโบนัสที่เซเน็ตยังไม่จ่ายให้เขาราวๆ สองจุดสอง ล้านปอนด์เพื่อช่วยดีลนี้สำเร็จครับสุดท้ายอาชวินยอมไม่เอาเงินก้อนนั้นเพื่อรับความท้าทายในการที่เขาจะได้มาเล่นในพรีเมียร์ลีกกับอาร์เซนอลครับในขณะที่อาร์เซนอลยอมจ่ายเงิน สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิติสโมสรในเวลานั้นครับแต่ยังติดปัญหาหนึ่งก็คืออาชวินยังมีค่าเซ็นสัญญาครับที่เขาจะต้องได้จากเซเน็ตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในตอนที่เซ็นสัญญาครั้งล่าสุดอีกสองล้านปอนด์ซึ่งเซเน็ตเนี่ยไม่ต้องการจะจ่ายเงินก้อนนี้ครับต้องการได้เงินคืนเพราะในเมื่อคุณจะต้องการย้ายทีมแบบนี้สุดท้ายอาร์เซนอลยอมจ่ายเงินก้อนนั้นแทนนั่นถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมมีสื่อบางแห่งระบุว่าค่าตัวอาชวินรวมแล้วไปถึงสิบเจ็ดล้านปอนด์ดีลก็เลยลุล่วงครับแม้กระทั่งวันสุดท้ายของการเซ็นสัญญาของตลาดก็ยังมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องการส่งเอกสารที่ต้องรอกันจนถึงวินาทีสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะเรียบร้อยครับและอาร์เซนอลได้มีการประกาศคว้าตัวอาชวินอย่างเป็นทางการในวันที่สามกุมภาพันธ์ปีสองพันเก้า อาชวินตอนนั้นอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเซ็นสัญญายาวกับสโมสรครับเขาพูดว่าเขาคือ Gunner แล้วเขามีความสุขที่ได้เป็นนักเตะอาร์เซนอลเขาชอบสไตล์การเล่นของอาร์เซนอลเขาชอบอาร์เซนเวนเกอร์ในฐานะโค้ชครับและเขาก็ชอบบรรดานักเตะในทีมด้วยในขณะที่อาร์เซนเวนเกอร์บอกว่าอาร์ชวินคือนักเตะที่สารพัดประโยชน์ครับมีประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมเป็นการเติมคุณภาพอย่างแท้จริงสู่สโมสร และเป็นนักเตะที่จะเข้ามาสร้าง Impact ให้กับทีมครับเหมือนอย่างที่เขาได้แสดงให้เห็นมาแล้วทั้งกับเซเน็ตและก็ทีมชาติรัสเซียในช่วงที่ผ่านมาอาชวินมาอยู่กับอาร์เซนอลชูเสื้อหมายเลข ยี่สิบสาม ครับอยู่กับอาร์เซนอลตั้งแต่ปี สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบสาม ลงเล่นไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เกมทำได้ สามสิบเอ็ด ประตูครับแต่ยาสมใจครับแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีความสำเร็จที่ชัดเจนกับอาร์เซนอลในแง่ของ trophy แต่แฟนอาร์เซนอลจำอาชวินได้เสมอทั้ง สี่ ประตูที่แอนฟิลด์ที่หลายคนจำกันได้ดีนะครับนี่เป็นนักเตะที่เป็นหนึ่งในขวัญใจเลยก็ว่าได้สำหรับสาวกกูนเนอร์สแล้วก็มีเรื่องราวการย้ายทีมที่น่าสนใจที่สุดครั้งหนึ่งครับคลิปนี้เลยต้องมาเล่ากันแบบยาวๆหน่อยนี่หยิบยกมาจากข้อมูลของคุณเจมส์แม็กนิโคลัสจาก The Athletic แล้วก็พยายามจะเรียบเรียงให้เห็นภาพชัดเจนที่สุดเกี่ยวกับการย้ายทีม ที่เขาว่ากันว่าเหมือนหนังเรื่องหนึ่งของอาชาวินครับ นี่คือ Gunner Story เล่าเรื่อง Arsenal ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามทั้ง สอง ช่องทางของ Got Gooner พื้นที่ของคนรัก Arsenal ด้วยนะครับ Arsenal จงเจริญ สวัสดีครับ